ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ครับผม นี่ก็ รถขยับได้แล้วครับ ตอนแรกไปอยู่ฝั่งนู้น ก็ขยับมาฝั่งนี้ครับ นะ รถขยับได้แล้ว เมื่อกี้ก็เปลี่ยนซีลกระบอกบูมตัวหนึ่ง เปลี่ยนซีลกระบอกบูมตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะ เนี่ยครับ ของเราครับ เนี่ย ที่ผมทำเนี่ยผมล้างให้ด้วยนะครับผม นะ ทำเสร็จผมล้างรถให้เขาด้วย ที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้ครับ ช่างคนอื่น แบบไหนก็ไม่รู้ครับ แต่สำหรับผม รถต้องสะอาดครับผม ทำเสร็จประกอบเสร็จรถต้องสะอาด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บสายไฟครับ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บสายไฟ ก็เปลี่ยนซีลเนี่ยครับ ซีลหัวใจไป ทำมอเตอร์สวิงครับ ทำแพ control ครับผมนะ ทำแพ control แห้งกริบครับ นะ ส่วนเครื่องนี่เครื่องผมก็ล้างให้นะครับ เนี่ยพวกเครื่องพวก ทำความสะอาดให้ครับ ส่วนปั๊มครับผมนะ นี่ปั๊ม ดูครับ การจัดสายแนวสายครับผมเนี่ย มันต้องให้ขนานแบบนี้นะครับ ขนานกัน แล้วเดี๋ยวเอาแคมรัดมารัดตรงเนี้ย เสร็จปุ๊บมันก็อยู่ มันก็จะสวยครับ นะ ที่เห็นหลายๆ หลายๆที่นะครับ โค้งมานี้บ้าง โค้งมานี้บ้าง โค้งออกมานี้บ้าง โค้งไปข้างในบ้าง ตั้งมาวิ่งมาฝั่งนี้บ้าง ไม่สวยนะครับ ให้เอาแนวแบบนี้ครับ standard ของมันนะ แล้วก็สายไฮดรอลิกเนี่ย ตัวนี้สำคัญครับ เวลาที่อัดมาเนี่ย บางตัวก็ไปโดนตัวนี้ครับ นะ ไปเบียดตัวเนี้ย ทำให้สายมันโดนกิน ตัวนี้ก็ชำรุดครับ เสียหาย นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ แล้วผมล้างทั้งคันให้ <coughs> ล้างทั้งคันให้ ดูแลให้ทั้งคัน ครับ เนี่ย ไม่ว่าจะพื้นไม่ว่าจะทุกจุดครับ ผมล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดเลย ไม่ว่าจะตัวรถเนี่ย ไม่ว่าจะห้องแบตเนี่ย ห้องแบตนี้ผมก็ล้างให้ครับ ทำแล้วต้องทำให้มัน เขาเรียกว่าไงทำให้มันเป็นแบบมืออาชีพครับผมนะ อาจจะเหนื่อยไปนิดอะไรไปนิดแต่ ความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม นะความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับ ในการซ่อมสำหรับระบบไฮดรอลิกเนี่ยครับผม ถ้าไม่สะอาดหรือว่า มีฝุ่นมีเศษดินเศษอะไรเนี่ย เกิดการสึกหรอได้ไวเลยครับผมเพราะแรงดันสูง เหมือนว่าพวกทรายมันเข้าอะไรเนี่ย ก็อาจจะเข้าไปที่บล็อกที่เพจเนี่ยทำให้นิ้วอาจจะพังก็ได้บล็อกอาจจะพังก็ได้เพจอาจจะ ชำรุดได้ครับผมนะ ต้องเน้นเรื่องความสะอาดนิดนึงครับผมนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนะ พื้นนี่โอ้ เอาเรื่องครับล้างกว่าจะสะอาดได้ขนาดนี้ครับ นะ เวลา เราล้างสะอาดเงี้ยเวลาที่เราจะซ่อมอะไรเงี้ย มันง่ายครับมันไม่เปื้อนเราด้วย อีกอย่างหนึ่งก็รถมันจะ มองไปมันสวยครับมันสะอาดสะอ้านดี นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เซตระบบครับพรุ่งนี้เซตระบบ นี่ก็ ขยับรถออกมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เซตระบบเซต overload เซต main relief เซตปั๊มเซตรอบเครื่อง test ดูว่า ตอนร้อนๆมันจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยว test ดู นะ ZX 200 รุ่น1ครับ ZX ลอง200 รุ่น1 Hitachi ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะนิยมนะครับ ZX 200 รุ่น1 1ราคาถูก 2ก็ไม่ค่อยกระจุกกระจิกครับเครื่องเป็นเครื่องธรรมดาครับเนี่ย 6BG 1T ตีแบบเลขกลมๆก็150แรงม้าครับผมเนี่ย นะ ระบบไฮดรอลิก มันก็ ซับซ้อนพอสมควรครับสำหรับ ฮิตาชิทุกรุ่นนะครับผมนะ สายเยอะครับผมสายเยอะระบบเยอะอุปกรณ์เยอะนะ พรุ่งนี้มาต่อครับ มาต่อระบบเซตระบบใหม่ ส่วนสายไฟโซลินอยด์นี่ยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บสายไฟก่อนครับผม สายไฟห้อยอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเอากระดูกงูแล้วก็พันเก็บ ไอ ใส่ ท่อหดดีๆครับ เพราะมันมี สายไฟมันมีแผลครับ เดี๋ยวต้องตัดแล้วก็ต่อ เอาท่อหดใส่แล้วก็พันเก็บครับผม พันรอบหนึ่งแล้วเอากระดูกงูพันตามอีกรอบหนึ่งครับ กันความร้อนครับผม กันพวก น้ำมันพวกอะไรเนี่ยครับผมนะ นี่ครับ ส่วนกระบอก เป็นที่เรียบร้อยครับ เนียนกริบครับผมนะ เนี่ย ผมอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมจะบอกนะ ซีลกันฝุ่นเนี่ย ผมไม่เคยตีย้ำเลยนะ ที่ผมทำอ่ะผมไม่เคยตีย้ำ ที่มันจะหลุดออกได้ก็เพราะแกนมันคดครับ ผมจะบอกได้เลยนะ ถ้าแกนไม่คด ซีลกันฝุ่นนี้จะไม่หลุดออกนะ หรือว่าเบ้าซีลเนี่ย มันเป็นสนิมหนัก หรือว่าซีลกันฝุ่นไม่ได้คุณภาพครับผม ตรงปีกเนี่ย ปีกที่มันเป็นเหล็กเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ปีกที่มันเป็นเหล็กเนี่ย มันอ่อนเกินไป นะ มันจะมีหลายยี่ห้อให้เลือกครับผม นะ มันจะมีแบบแข็งที่ผมใช้ ที่ผมใช้อยู่นะ